สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ห้านะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งนะครับชื่อน้องโป้ง มาในรูปแบบของ เอ ไอ ซึ่งเขาน่ะได้แชร์เรื่องราวของเขามาจริงๆนะครับ ผมเองก็ทำไปทั่วนั่นแหละทุกคน ให้มันเสมือนจริงที่สุด ผมรู้นะครับ ว่าพวกเราทุกคนเนี่ย หมดจากพนันออนไลน์แล้วก็อยากระบาย แต่การที่จะเอาคนคนหนึ่งอ่ะ มานั่งเล่าในช่อง เปิดเผยหน้าตาเปิดประวัติ มันยากครับ ขอให้เรารู้แค่ว่าเขาหมดเนาะ เขาไปเจออะไรมาก็พอ อย่าซ้ำเติมกันให้กำลังใจกันนะครับ ไม่มีใครอยากเล่นพนันหรอกผมเองก็ไม่เคยอยากเล่น แต่มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่อยากได้เงิน แล้วก็ดันได้ซะด้วยดี มันก็เกิดเป็นภาพจำ แล้วก็ภาพหลอนหลอกใจหลอกตาเราไปเรื่อย พอเล่นไปนานๆหมดครับ ขายทุกสิ่งทุกอย่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็ได้เดินทางไปถึงจุดสูงสุดก็คือการได้อยู่คนเดียวนะครับ นี่คือผมไม่อยากให้ทุกคนเดินทางไปถึงนะครับ ใครมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้ว ก็จงรักษาไว้ให้ดีนะครับ ถ้ามีปากเสียงกันก็ง้อเขาหน่อย เอาใจเขาหน่อยนะครับ อย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนร่วมคิด แล้วก็ดูแลเรามาโดยตลอดนะครับ พยายามนึกถึงจุดนี้ให้มากที่สุดนะครับคนที่เรารัก อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปฟังความในใจของน้องโป้งโดยสังเขปนะครับอ่ะน้องโป้งพูดได้เลยครับ สวัสดีครับผมชื่อโป้งนะครับอายุสี่สิบปี ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่แถวนนทบุรีครับ ผมเล่นบาคาร่ามาสี่ปี หมดรถหนึ่งคัน แล้วก็เงินเก็บอีกสี่แสน ผมเป็นคนที่ใจใหญ่มาก ชอบแทงทบครับ ห้องไหนไพ่สวย ผมทบทันที เมื่อก่อนน่ะ ผมก็ลงไม้ละห้าสิบบาท แล้วก็ทบไปหนึ่งร้อย สองร้อย แต่พอหลังๆผมอยากได้เยอะ ผมก็ทบที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาท เมื่อก่อนน่ะไม่เคยเกินห้าไม้ผมก็ได้กำไรแล้ว แล้วก็ได้ถอน พอถอนเสร็จแล้วผมก็เอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ แล้วก็มาเลี้ยงเพื่อนๆ ผมไม่เคยพาแฟนไปเที่ยว แฟนผมจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจ ในตอนนั้นผมยอมรับว่าผมเสพยาด้วย ยาบ้าเม็ดละยี่สิบบาท มีเพื่อนๆเอาไปขายที่โรงงาน ผมเองก็มีเงิน แล้วก็ได้เสพยาวันละสองเม็ดสามเม็ดทุกวัน หลังจากที่ผมเลิกมาได้แล้วสามปี เพราะการมีเงินนี่แหละพี่อ๊อฟ ทำให้ผมได้ทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้ และผมก็เล่นมาเรื่อยๆ พอเข้าปีสองห้าหกเริ่มหนักใจมันเคยได้เยอะ ผมก็ลงเดิมพันหนักขึ้น จากไม้ละห้าร้อยก็เป็นไม้ละพัน ถ้าผมมั่นใจ มากในตานั้นอาจจะมีถึงสามพัน แต่ก็อย่างว่าพี่อ๊อฟ ถึงคราวที่มันจะกินผมเนี่ย มันเอาจนผมไม่เหลืออะไรเลย บางวันผมหมดไปสามหมื่น ผมก็หัวร้อน แล้วก็โทรยืมเงินเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเคลียร์ บางทีผมก็ตามกลับมาได้พี่อ๊อฟ มันก็แปลกดีเหมือนกัน ตอนที่ผมมีเงินระดับ สามสี่ หมื่นเนี่ย โดนมันกินเรียบ แต่พอผมมี สองพัน ผมปั้นขึ้นมาเรื่อยๆได้ สี่ห้าหมื่น หมดอยู่อย่างนี้แหละพี่อ๊อฟ แต่ละเดือน ไม่เคยมีเงินเหลือ เงินเดือนออกมาใช้หนี้เล่นยาจนหมด พอแฟนรู้ก็ทะเลาะกัน แต่แฟนเลือกที่จะไม่พูด ทะเลาะกันวันเดียวจบ ผมเองก็ว่าเขา บางครั้งผมก็เคยทำร้ายร่างกายเขา ในตอนนั้นผมยอมรับว่าผมเลวมากพี่อ๊อฟ ไม่รักษา น้ำใจเขาเลย ไม่เป็นห่วงเขาเลย บางครั้งเขาซื้อข้าวมากิน เขาเรียกผมกินข้าว ผมเอง ด้วยความที่เสียพนันอยู่ โมโห เตะจานข้าวทิ้งพี่อ๊อฟ บ้าไปแล้วผมทำได้ยังไง เพราะฤทธิ์ของยาครับพี่อ๊อฟ ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรเลย แฟนผมก็ได้แต่ร้องไห้ เสียใจกับการกระทำของผม และในครั้งล่าสุดเลย ผมได้หวนกลับไปเล่นพนันหมดอีกหมื่นห้า นั่นคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายของผมแล้ว แฟนผมรู้เขาก็ร้องไห้เสียใจ ก็ทะเลาะกัน ผมเองในตอนนั้นก็เอาแต่ใจตัวเอง แล้วแฟนผมก็กลัวผมทำร้ายร่างกายด้วย เขาก็เลยได้หนีออกไปจากห้อง แล้วไปอยู่กับพี่สาว ตอนนั้นผมก็ไม่ตามครับพี่อ๊อฟ ผมปล่อยไปเลย ผมเอาแต่ใจตัวเอง จนเวลาล่วงเลยผ่านมาหนึ่งเดือน ผมก็ทำตัวเหลวแหลกอย่างนี้แหละ บางวันก็ขาดงาน มาเสพยาที่ห้อง ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่น ไม่รู้สึกอะไร เช้าชามเย็นชาม แล้ววันหนึ่ง แฟนของผมก็ได้ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านนอก ผมเองพอรู้ข่าวก็เครียดพี่อ๊อฟ เสียใจ โทรไปหาเขา เขาก็บอกว่าเขาไม่กลับมาแล้ว เขาขออยู่คนเดียว ผมเองก็ร้องไห้เสียใจ เครียดอยู่ที่ห้อง หวังการกลับมาของแฟนพี่อ๊อฟ แล้ววันนี้ ผมก็ได้รู้ข่าวว่าเขากำลังจะแต่งงานใหม่ คือการผูกข้อไม้ข้อมือนั่นแหละพี่อ๊อฟ แล้วผมก็นึกถึงคำพูดของพี่อ๊อฟว่า คนเรา ถ้าไม่เลิกเล่นพนัน มันจะต้องได้อยู่คนเดียวอย่างแน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมเองในตอนนี้แทบเป็นบ้าเลย ผมรอแฟนผม ผมยังรักเขาอยู่ ผมทำใจไม่ได้ ตอนนี้ผมมีหนี้ก็จริง แต่ผมพยายามจะปรับปรุงตัวเองใหม่ แต่พอมาเจอเรื่องนี้ มันก็ไม่อยากไปต่อพี่อ๊อฟ ผมจะต้องทำยังไงดีพี่อ๊อฟ ของทุกอย่างที่เป็นของแฟนผมยังอยู่ในห้องเลย รวมถึงเสื้อผ้า ผมมองเสื้อผ้าของแฟนทุกวัน ผมร้องไห้ ผมไม่อยากให้มันเป็นความจริงเรื่องแฟนผมไปมีคนใหม่ ผมช้ำใจ เสียใจกับการกระทำของตนเอง พี่อ๊อฟช่วยแนะนำผมหน่อย ตอนนี้สภาพจิตใจของผมแย่มาก ผมไม่อยากมีชีวิตอยู่ ผมเครียดมากจริงๆครับพี่อ๊อฟ โป้งเอ้ย ถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยพี่ก็ยอมเหมือนกัน เองต้องอยู่กับความจริงนะโป้ง แฟนของเองนะตอนนี้เขากำลังอยู่กับปัจจุบัน เขากำลังจะเริ่ม อนาคตใหม่ แต่สำหรับเองน่ะมันไปจมอยู่กับอดีตนะโป้ง คือมันไม่สามารถถอนตัวออกมาได้เลย การเล่นพนันของเองกับการเสพยาของเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักอยู่แล้ว แต่ดันมาเจอเรื่องการเลิกราอีก มันคูณไปใหญ่เลย มันคูณความพินาศคูณความชิบหาย คูณเรื่องไม่ดีต่างๆให้มาอยู่ในตัวเอง แล้วเองจะเอาเรื่องพวกนี้ออกไปยังไง มันมีแค่สิ่งเดียวที่จะพาเองออกไปนั่นก็คือเวลาโว้ง เวลาต้องทำใจยอมรับมัน เอาง่ายๆเลยโป้ง สมมติถ้าเขาแต่งงานใหม่เนี่ย เขาอยู่กินกับแฟนเขาสามปีแล้วเองเลิกพนันได้สามปีเขากลับมาหาเอง พี่ก็คิดว่าเองคงไม่เอาหรอก เพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว แต่ณตอนนี้แผลมันเพิ่งเกิดขึ้นโป้ง มันยังไม่หาย มันต้องใช้เวลา อดทนรอก่อน สี่สิบปียังไม่สาย ไปจัดการตัวเอง เลิกยาเลิกพนันให้ได้ อย่าไปจมอยู่ความทุกข์ชีวิตของเรายังมีพรุ่งนี้เสมอ เจ็บแล้วต้องรู้จักจำ แฟนเราไม่ผิดนะโป้ง แต่คนที่ผิดก็คือตัวของเอง เองไปทำร้ายร่างกายเขาเองไปด่าเขา ไปว่าเขาสารพัดเลย เขาก็เก็บความรู้สึกเหล่านี้มานานมาก แล้วเขาก็ระเบิดออกด้วยการหนีไปแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับพี่เลยว่ะ คล้ายๆกัน พี่กลับมาได้เองก็ต้องกลับมาได้เหมือนกัน มันอยู่ที่การเปลี่ยนโหมดนะ พี่ก็ให้กำลังใจเอง พี่จะไม่ซ้ำเติมคนที่ติดพนัน เพราะพี่ก็เคยเป็นผีพนันมาก่อน กว่าผีตัวนี้มันจะออกไปได้พี่ต้องใช้เวลาถึงเก้าปีนะ อย่าคิดสั้น อย่าเครียด ทุกอย่างมีทางออก แก้ไขได้ แต่เองจะเลือกผ่านไปด้วยวิธีไหน มันมีอยู่หลายวิธีมาก กลับบ้านเราก่อนไหม ไปพักฟื้นหัวใจก่อน ลางานไปก็ได้ พอเห็นสัจธรรมเห็นทุกอย่างแล้วมาสู้งานใหม่ มนุษย์เราทุกคนไม่มีใครเลว ถ้าเราคิดว่าเราเลวเราก็จะเลวอยู่งั้นแหละ ให้คิดว่าตัวเราดีบ้าง เรากินข้าวเป็นนะ เราร้องไห้เป็นเรายิ้มเป็น อันไหนดีเราก็ควรทำ อันไหนไม่ดีเราก็อย่าไปใกล้มัน แน่นอนเมื่อก่อนเราเคยไปเล่นเราเคยไปติด แต่เราก็ต้องมีวันพอใช่ไหม ต้องมีวันเลิกด้วยอายุของเรามันเลขสี่ละ จะอายุน้อยอายุเยอะไม่สำคัญ อยู่ที่ว่าตัวเราตัวเนี้ย เลือกฟังแล้วจะทำตามหรือเปล่า แล้วก็มีหลายคน ที่เขาเป็นเหมือนเองหรือไม่บางคนหนักกว่าเองอีก เขายังโกหกอยู่ ยังเล่นอยู่ แม้ว่าหนทางที่เขาเลือกเดินวิธีที่เขาปฏิบัติอยู่ณตอนนี้มันจะเริ่มตันแล้ว แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ จะผ่านมันไปให้ได้ในแต่ละครั้งในแต่ละวัน วงเล็บ เข้าเล่นนะครับ ไม่มีเงินก็ยืมคนอื่นมาเล่น เอาทุกที่ เอาทุกทาง เอาทุกวิธีที่หาได้ แต่เชื่อไหมว่ามันก็จะเริ่มตันไปเรื่อยๆความจริงมันก็จะดัน โผล่มาให้คนอื่นเขาเห็น แล้วคนที่เห็นคือใคร ก็คือคนที่เรารัก วงเล็บแฟนของเรา แล้วถึงตอนนั้นนะครับ มันก็สายเกินแก้ เหมือนกับตัวของเองนี่แหละ การที่เราได้มาก่อน ปฏิบัติก่อนต้องได้อะไรอย่างแน่นอน เองเคยเห็นคนเลิกพนันเนี่ยเลิกตั้งแต่วินาทีนี้อีกสามปีเนี่ยจนตายอ่ะเคยเห็นไหม ไม่มีหรอก มีแต่กลับไปเล่นใหม่ เพราะความโลภ ถ้ามันมีจริงๆไอ้สุทินมงคลธินกรบอยโต้งเนี่ย ทำไมไม่จนแต่ทำไมทุกวันนี้เขาถึงรวยขึ้น เพราะเขาทำตามที่พี่บอก ความสำเร็จมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากการลงมือทำ มีใครประสบความสำเร็จจากลิ้นของตัวเองบ้าง จากใบหูของตัวเองบ้าง มันไม่มีหรอกครับ พวกนี้มันคือองค์ประกอบ แต่มือเราน่ะ จับเขียนทำ ไม่โอนเงินไปหาเขา ไม่กดเล่นเกม ความหายนะเกิดไหม ไม่เกิด ยากขนาดไหน ถ้าเราไม่โอนไป อย่าหวังจะได้กินเงินเราเลย ผมพูดถูกไหม นั่นแหละครับ ใจอยากเล่นแน่ แต่ต้องฝืนการกระทำของตัวเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับโป้ง วันนี้มันยังหนักอยู่นะโป้ง ไม่เป็นไร อดีตผ่านมา มันเคยพัง มันเคยเหลวแหลก แต่ไม่ใช่ว่ามันจะกลับมาไม่ได้ มันมีโอกาสทุกคน ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินนะโป้ง เลิกตั้งแต่วันนี้ เล่นไปก็ไม่ได้อะไร ต้องตั้งคำถามให้กับตัวเอง สี่สิบปี ยังไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าอีกสามปีข้างหน้า จากคนอื่นเขาเรียกว่าเราไอ้โป้ง ก็อาจจะเป็นนายโป้งแล้วก็คุณโป้งก็ได้ เพราะอะไร เพราะคุณภาพชีวิตมันเริ่มดีขึ้น มีเงินมีทอง เหมือนกับเขาบ้าง ระยะเวลาที่ผ่านมาใครจะมองเราว่าไม่ดีก็ปล่อยมันไป เพราะว่าเขาไม่ได้มาประเคนข้าวน้ำให้เรากิน เราต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปคิดถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีต กินแค่วันนี้ก็พอ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ อยู่แบบพอเพียง แฟนเรามีคนใหม่แล้วไม่ต้องไปคิดถึงเขา เขาไปแล้ว เราต้องอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขามีชีวิตที่ดี แล้วตัวเราก็ต้องมีชีวิตที่ดีด้วย ก็เหมือนอย่างพี่อ้วนเขามีคนใหม่ เขามีลูก เขามีบ้านอยู่ เขามีความสุข เราก็อวยพรให้เขา เห็นไหมครับ ต่างคนต่างคิดดี มันก็ไปด้วยกันได้ อย่าไปแช่งเขา อย่าไปด่าเขา เพราะทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของเรานะโป้ง พี่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ ให้กำลังใจโป้ง ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ โป้งต้องกลับมาได้อย่างแน่นอน แล้วพวกเราก็เหมือนกัน ไม่นานนะครับ เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะต้องเลิกพนันได้ แล้วก็มีเงินนะครับ มีชีวิตที่ดี บางคนนะครับ ออกรถออกราไปแล้ว แต่งงานมีครอบครัวใหม่ แล้วเขาก็เป็นคนใหม่ที่ประสบความสำเร็จจากการเลิกพนันนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ